สถานีวิทยุมก.ให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ต่อจากนี้ไปท่านจะได้รับฟังรายการห้องสนทนามก.ดำเนินรายการโดยทีมงานสถานีวิทยุมก.
ฟังวิทยุ มก.แล้วได้ความรู้
ทั้งเรื่องการเกษตร เรื่องสุขภาพ อยากฮื้อหมู่เฮาชาวเหนือ
ฟังกันนักๆเจ้า
ก็มีทุกเรื่องราวเกี่ยวกับการเกษตร
วัฒนธรรมท้องถิ่น มารวมกันร่วมมือพัฒนา
การเกษตรไทยเด้อพี่น้องเด้อ
รายการดีมีสาระ
พัฒนาเราชาวเกษตรได้
รายการพันนี้คนใต้ชอบจัง
พวกเราเป็นแฟนตัวจริงของสถานีวิทยุมก. ฟังแล้วได้ความรู้ได้เพื่อนทางอากาศด้วยค่ะ
เรารักวิทยุมก.นะคะ
สถานีวิทยุมก.สถานีวิทยุเพื่อการเกษตรและบริการสาธารณะ เรามุ่งมั่นให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต
เปิดมุมมองใหม่กับหลากหลายแนวคิดแลกเปลี่ยนภูมิปัญญา วิถีชีวิตผสมผสานเป็นนวัตกรรมความรู้อันล้ำค่าส่งตรงจากทุกภูมิภาคผ่านช่องทางสนทนาในรายการห้องสนทนามก.เราติดอาวุธทางปัญญาเพื่อคุณพัฒนาคุณภาพชีวิต
สวัสดีเจ้าท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมกู้ตั้นปิกมาพบกับรายการห้องสนทนามก.กู้วันการและกับวันพัด 13:05 น.แผ่ว 13:30 น.ตางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ตึง4ภูมิภาคพร้อมกันทั่วประเทศออนไลน์ทั่วโลกนะเจ้าภาคกลางมก.บางเขนกรุงเทพ AM 1107 กิโลเฮิรตซ์ภาคเหนือมก.เชียงใหม่ AM 612 กิโลเฮิรตซ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมก.ขอนแก่น AM 1314 กิโลเฮิรตซ์และภาคใต้มก.สงขลา AM 1269 กิโลเฮิรตซ์หรืออันก็พอตึงภาพได้ยินตึงเสียงผ่านเว็บไซต์ www.radio.ku.ac.th www.kurplus612.com www.kurplus1314.com และ www.kurplus1269.com นะเจ้าหรือจะไป Facebook Live สถานีวิทยุมก. YouTube ไปช่อง KU Radio Thailand ก็ได้วันนี้ข้าเจ้าแสงเทียนเนียมทรัพย์ฮับหน้าที่ดำเนินรายการทีมงานสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ได้รับเกียรติจากวิทยากรจากคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่มาอู้คุยกับท่านผู้ฟังครอบครัวมก.กันช่วงนี้ทั่วประเทศนะเจ้าวันนี้เรามารู้จักเรื่องของการให้บริการของห้องปฏิบัติการกลางคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่มีรายละเอียดจะใดเราไปขอความรู้กับวิทยากรกันดีกว่าได้รับเกียรติจากคุณธัญชนกยอเสนก็เป็นนักวิทยาศาสตร์เกษตรห้องปฏิบัติการกลางคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่อยู่ในสายกับเฮาละสวัสดีเจ้าคุณธัญชนกเจ้า
เจ้าได้ยินชัดนะเจ้า
เจ้า ได้ยินชัดเจนเนาะเจ้าคุณธัญชนกยอเศษนะเจ้าวันนี้เรามารู้จักในเรื่องของห้องปฏิบัติการกลางคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เฮาเนาะว่ามีการให้บริการอย่างจะใดพ่องสำหรับพี่น้องเกษตรกรผู้ที่สนใจนะเจ้าอยากจะให้เล่าให้ฟังหน่อยเนาะห้องปฏิบัติการกลางคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่อยู่ที่ไหนแล้วก็มีภารกิจอย่างจะใดพ่องกะเจ้า
เจ้าสำหรับห้องปฏิบัติการกลางของคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ของเรานะเจ้าตั้งอยู่ที่คณะเกษตรศาสตร์ อยู่ที่อาคารเฉลิมพระเกียรตินะเจ้าชั้น2เนาะก็ ท่านไหนสนใจเกษตรกรท่านใดสนใจก็สามารถเข้ามาพูดคุยหรือมาปรึกษาหารือกับเขาได้ใน ที่อาคารนี้ได้เลยนะเจ้าซึ่งห้องปฏิบัติการกลางของเราเนี่ยจะให้บริการในการตรวจวิเคราะห์ สารเคมีแล้วก็แร่ธาตุต่างๆนะเจ้ารวมถึงการใช้เครื่องมือให้บริการการใช้เครื่องมือวิทยาศาสตร์นะเจ้าแล้วก็ สามารถเป็นสถานที่ก็คือมายืมห้องแลบเราใช้ในทำการทดลองได้แล้วก็รับจัดฝึกอบรมการใช้เครื่องมือโดยเจ้า
เจ้าแล้วการให้บริการห้องปฏิบัติการกลางคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เฮานะหันว่ามีการให้การตรวจวิเคราะห์ทางด้านสารเคมีมีด้านพืชด้านดินด้านปุ๋ยตัวอีกเจ้ามันเป็นจะใดเจ้า
แม่นเจ้าเจ้าสำหรับ
เจ้า
การวิเคราะห์ในด้าน หลักเขาจะแบ่งเป็นหลักๆนะเจ้าก็จะเป็นการวิเคราะห์ตัวอย่างพวกดินพืชปุ๋ยนะเจ้าก็จะสามารถรับวิเคราะห์ ซึ่งเป็นแร่ธาตุหลักกับธาตุรอง บ่ว่าจะเป็น พวกไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมเนาะแคลเซียมแมกนีเซียมโซเดียมหรือธาตุเหล็กแมงกานีสต่างๆก็คือทางห้องปฏิบัติการกลางของเราเนี่ยก็รับวิเคราะห์เจ้าบ่ว่าจะเป็นตัวอย่างดินตัวอย่างน้ำตัวอย่างปุ๋ยอินทรีย์หรือวัสดุปลูกต่างๆเจ้า ถ้าอยากรู้ว่ามันมีค่าอย่างจะใดก็สามารถนำตัวอย่างเนี่ยมาตรวจวิเคราะห์ที่แลบของเราได้เจ้าแล้วก็หรือว่ามีปัญหาอย่างก็สามารถเข้ามาปรึกษาหารือได้เจ้า แล้วก็นอกจากนี้นอกจากเราจะรับวิเคราะห์ดิน น้ำปุ๋ยต่างๆแล้วเราก็ยังรับวิเคราะห์ในส่วนของสารสำคัญในผลิตผลหรือในพืชเจ้าอย่างเช่นถ้าสมมติว่าเรา ปลูกถั่งเช่าเราจะสารสำคัญในถั่งเช่าเนี่ยหลักๆก็จะเป็นคอร์ดิซิปินกับอะดีโนซีนซึ่งสารสำคัญ2ตัวเนี่ยทางห้องปฏิบัติการกลางของเราก็รับวิเคราะห์เช่นเดียวกันเจ้าก็สามารถเข้ามาติดต่อสอบถามได้เจ้า
เพื่อเกษตรกรบางท่านเนาะอาจจะยังบ่รู้ว่าถ้าเราจะไปตรวจวิเคราะห์ดินอีเนาะปุ๋ย
เจ้า
น้ำหรือว่า
เจ้า
พอสารสำคัญในพืชเนี่ยการเก็บตัวอย่างเอาไปวิเคราะห์ที่ห้องปฏิบัติการกลางคณะเกษตรมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เฮาเนี่ยเจ้าต้องมีการเตรียมการจะใดพ่องกับเจ้า
อย่างก๋านเก็บตั๋วอย่างดินนั่นก็เจ้า เฮาจะสมมุติว่าเฮามีแปลงหนึ่งแปลง เฮาจะเก็บทั้งหมด 4 จุดเจ้า แล้วก็เอามารวมกั๋นประมาณ 1 กิโลเจ้า แล้วก็นำมาส่งตี้คณะเกษตรเจ้า เอามาส่งตี้ห้องแล็บได้เลยเจ้า
เจ้า
บ่ว่าจะเป๋นตั๋วอย่างอะหยังก็จะขั้นต่ำประมาณ 1 กิโลเจ้า เพื่อทางเจ้าหน้าที่ตี้เป๋นนักวิทยาศาสตร์ตี้เปิ้นรับวิเคราะห์เนี่ย เปิ้นก็จะมีกระบวนการสุ่มอะหยังในลำดับต่อไปก่อนตี้จะไปนำวิเคราะห์แหมก่อนต่อเจ้า
เจ้า เมินก่อกว่าจะฮู้ผลตรวจวิเคราะห์ดินเอี้ยนะเจ้า
เจ้า ก็ประมาณ 30 วันทำก๋านเจ้า แต่ถ้าสมมุติว่าตั๋วอย่างไหน เฮาก็คือวิเคราะห์ต๋ามลำดับก๋านส่งตั๋วอย่างเนาะ ถ้าสมมุติว่ามันเสร็จก่อน 30 วันทำก๋านเนี่ย ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเจ้า ก็จะติดต่อกลับไปเจ้าว่า เฮาวิเคราะห์ผลเสร็จแล้วเนอะ เดี๋ยวเฮาจะส่งผลการวิเคราะห์ล่วงหน้าหื้อก่อนไปทางอีเมล หรือว่าโทรแจ้งก่อนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ในส่วนของใบรายงานผลตัวจริงเนี่ย ก็ต๋ามตี้ได้ตกลงกั๋นต๋อนมาส่งตั๋วอย่างแล้วว่าจะสะดวกมารับด้วยตนเอง หรือว่าจะหื้อส่งทางไปรษณีย์ไปหื้อเจ้า มีสองช่องทางเจ้า
เจ้า หมายถึงเกษตรกรสามารถจะเอาตัวอย่างดินไปตรวจวิเคราะห์ได้ตี้ห้องปฏิบัติการกลาง
เจ้า
ได้เจ้า
เจ้า
ก็คือเอาไป 1 กิโล ก็คือเก็บหลายๆ
เจ้า
จุดหน้อยแล้วเอามาผสมกั๋นนี่เนาะ ก็
เจ้า
ต้องเอาไว้ในตี้ฮ่มหื้อมันแห้งมันยาวก่อน
คือหื้อแห้งแม่นเจ้า
อ๋อ แล้วก็เอาใส่ถุงไป อันนี้ต้องบอกจื้อตี้อยู่ ต้องบอกรายละเอียดก่อว่าแปลงนี้เกยปลูกอะหยังจะใดมาก่อน เอี้ยก่อเจ้า
อ๋อ ก็คือถ้าสมมุติถ้านำตั๋วอย่างดินมาส่งด้วยตนเองตี้ห้องปฏิบัติการกลางเนี่ย เฮาก็จะมีใบหื้อกรอกข้อมูลในก๋านส่งตั๋วอย่างเจ้า จะมีหื้ออยู่กรอกรายละเอียดของตั๋วอย่างหื้ออยู่เจ้า ก็สามารถมากรอกได้ตี้หน้าห้องแล็บได้เลยเจ้า
อันนี้ก็มีก๋านตรวจตรงนี้นี่มีค่าบริการอะหยังจะใดก่อเจ้า
ค่าบริการจะแตกต่างกั๋นไปแล้วแต่แร่ธาตุตี้จะวิเคราะห์เจ้า โดยหลักๆ แล้วเนี่ย ในก๋านวิเคราะห์ธาตุอาหารในดินในพืชเนี่ยจะอยู่ตี้ 100 ถึง 150 บาทเจ้า ต่อหนึ่งธาตุ แต่ว่าก็จะมีก๋านเตรียมตั๋วอย่างเพิ่มขึ้นมา ถ้าเป๋นประมาณ 50 บาทถึง 150 บาทเจ้า
เกษตรกรก็ต้องเตรียมนะ รายละเอียดตี้จะมา
เจ้า
กรอกตี้อันห้องปฏิบัติการเฮาตวย แล้วก็เอาตั๋วอย่างดินมาตวยนะเจ้า อันนี้กรณี
เจ้า แม่น
แล้วก็ในเรื่องของปุ๋ยแล้วเจ้า
ปุ๋ย ในเรื่องของปุ๋ยเฮาก็จะมีก๋านรับวิเคราะห์เช่นเดียวกับดินเจ้า ก็คือดูในส่วนของแร่ธาตุต่างๆ ว่าจะเป๋นธาตุหลักแล้วก็ธาตุรองเจ้า เหมือนกั๋นเลยเจ้า ค่าใช้จ่ายก็เป๋นเรทเดียวกั๋น ราคาเดียวกั๋นเจ้า
เจ้า แล้วก็ก๋านตรวจสารสำคัญในพืชลอเจ้า อันนี้ต้องยาใดพ่องเจ้า
สารสำคัญในพืช
เกษตรกร
สารสำคัญในพืชก็คือถ้ามันจะขึ้นอยู่กับว่าสารตี้เฮาสนใจ๋ต้องก๋านจะวิเคราะห์เนี่ยค่ะ เป๋นสารประเภทอะหยังเนาะ ก็คือต้องมาอู้กั๋นก่อน หรือว่าเกษตรกรจะต้องเหมือนกับว่ามีความรู้ในพืชตี้เกษตรกรปลูกมาก่อนโตยอะเจ้า ซึ่งหลักๆ แล้วก๋านตรวจสารสำคัญในพืชเนี่ย เฮาจะใจ๊เครื่องมือชั้นสูงในก๋านวิเคราะห์ ก็คือใช้เครื่องมือ HPLC คือก๋านใช้เครื่องมือชั้นสูงในก๋านวิเคราะห์เนี่ยมันก็จะทำให้ อาจจะเพิ่มค่าใช้จ่ายขึ้นไปนิดหน่อยอะเจ้าเพื่อที่ มันด้วยความที่มันเป็นสารสำคัญเนาะมันต้องผ่านกระบวนการการสกัดแล้วก็ใช้เครื่องมือในการคัดแยก สารออกมาอีกทีหนึ่งเนี่ยเจ้ามันก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้น อย่างเช่นถ้าสมมุติว่า เราต้องการตรวจ วิเคราะห์ปริมาณสารในข้าวนะเจ้าในสารสำคัญคือแกมมาออริซานอลเจ้าอันนี้ก็จะอยู่ที่ตัวอย่างละ 2,000 บาทเจ้าต่อหนึ่งตัวอย่างแล้วก็ถ้าสมมติถ้าตัวอย่างเป็นข้าวก่ำเนาะมันจะข้าวก่ำจะมีสีเนี่ยก็เจ้าสีม่วงซึ่งสีม่วงเนี่ยก็จะเปรียบเหมือนเป็นสารแอนโทไซยานินเนี่ยเจ้าอันเนี้ยก็ถือว่าเป็นสารสำคัญอย่างหนึ่งในเมล็ดข้าวตระกูลข้าวก่ำแอนโทไซยานินเนี่ยก็จะมีหลายตัวเหมือนกันไม่ใช่ว่าแค่แอนโทไซยานินตัวเดียวเนาะมันก็จะมีหลายรูปหลายฟอร์มก็คืออันนี้ก็จะแพงขึ้นไปนิดหน่อยก็จะคือเป็นตัวอย่างละ 2,500 บาทนะเจ้าก็คือถ้าอยากรู้เนี่ย ก็มองว่าเกษตรกรสนใจอยากจะวิเคราะห์สารสำคัญใน ผลิตผลหรือในพืชที่ปลูกก็สามารถโทรมาปรึกษาก่อนก็ได้เจ้าหรือ มาหาที่ห้องแลบก่อนก็ได้เจ้า
นี่ก็มีการวิเคราะห์หลายอย่างเหมือนกันเนาะที่นี่นะเจ้าคือบริการ
เจ้า เจ้า
การตรวจวิเคราะห์นะคะตึงดินตึงปุ๋ยตึงน้ำนะเจ้า อย่างกรณีที่เป็นน้ำอีหล่ะเจ้าอันนี้เปิ้นจะต้องเอาตัวอย่างไปจะใดแล้วก็มีกระบวนการตรวจสอบจะใดพ่องเจ้า
เจ้า ถ้าตัวอย่างน้ำเนี่ยส่วนใหญ่เพิ่นก็จะดูในเรื่องของแร่ธาตุเหมือนกันเพราะว่าน้ำเนี่ยก็จะเพราะว่าเราก็ต้องใช้เป็นแหล่งสำคัญเนาะที่จะใช้ในการปลูกพืชนั่นก็เจ้าเพิ่นก็จะมาดูแร่ธาตุเหมือนกันนอกจากนั้นก็จะมีการเพิ่มในการดูตัว pH ของน้ำเนาะดูการนำไฟฟ้าของน้ำตัวอย่างเงี้ยเจ้าซึ่งการจะนำตัวอย่างน้ำมาส่งเนี่ยเราก็จะขอประมาณ1 ลิตรเจ้า ในการที่จะนำมาตรวจวิเคราะห์ธาตุต่างๆเจ้า
อืม
เรทในการวิเคราะห์แร่ธาตุเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นดินเป็น ปุ๋ย เป็นพืชหรือเป็นน้ำเนี่ยค่ะจะราคาเดียวกันหมดเลยเจ้า
เจ้าอันนี้เกษตรกรที่เปิ้นอยากจะ ตรวจพอเนาะว่าดินตัวเก่ามีความอุดมสมบูรณ์จะใดเนาะขาดธาตุอะหยังจะใดพ่องเนาะ
เจ้า ธาตุอะไรอย่างพ่องเจ้า
เจ้า เฮาก็จะมีคำแนะนำให้เปิ้นโดยแม่นกะเจ้าว่า
สามารถมาได้ เจ้าแม่นเจ้า
จะได้เติมธาตุอะหยังลงไปแถมอีเนาะเจ้า
แม่นแม่นเจ้า
เจ้า
นอกจากนี้นะเจ้าก็จะมีที่ส่วนใหญ่หลักๆที่จะมาที่เป็นเพราะว่าอย่างเป็น อ้วนเนี่ยก็คือเป็น popular เนาะเป็นที่เกษตรกรเข้ามาส่งตรวจ บ่น้อยกว่าแร่ธาตุก็คือจะเป็นการตรวจสอบสารพิษตกค้างเจ้าในผลิตผลทางการเกษตร หรือว่าดินหรือน้ำก็ได้เจ้า ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยเราจะใช้ น้ำยาตรวจสอบ GT Test Kit เจ้าเป็นการสกรีนคือเหมือนกับว่าเป็นการ ดูเบื้องต้นว่าตัวอย่างของเราเนี่ยมี สารพิษตกค้างหรือเปล่าว่าเราปลูกเนี่ยมันอาจจะ มีสารอะไรอย่างที่ เป๋น เปิ้นฮ้องว่าสารตกค้างก็คือเหมือนยาฆ่าแมลงเนี่ยเจ้า คือจริงๆ เฮาอาจจะบ่ได้ใจ๊หรอก แต่ว่ามันอาจจะตกค้างในดิน ในน้ำ หรือในอะหยังมาเนี่ยเจ้า ซึ่งในส่วนเนี้ยบางทีเฮาอาจจะบ่ได้ใจ๊หรอก แต่ว่ามันอาจจะใจ๊เมินแล้ว ซึ่งระยะเวลาในก๋านย่อยสลายของไอ้สารตกค้างพวกเนี้ย มันค่อนข้างใช้เวลานานกว่ามันจะย่อยสลายหมด อย่างเงี้ยเจ้า ประมาณนี้ เฮาก็จะมีก๋านรับตรวจวิเคราะห์สารตกค้างตั๋วนี้ตวยเจ้า ซึ่งจะมีราคาวิเคราะห์อยู่ตี้ตั๋วอย่างละ 150 บาทเจ้า ต่อตั๋วอย่างเจ้า
ถ้าเฮาได้ใบรับรองหื้อตวยอี้แม่นก่อเจ้า
เจ้า ก็จะเป๋นใบรายงานผลเจ้าว่าตรวจไม่พบสารตกค้างเนี่ยค่ะ หรือพบในระดับปลอดภัย หรือว่าพบในระดับไม่ปลอดภัยเจ้า
เจ้า เกษตรกร
สารตกค้างนี่สามารถเช็คได้ตามนี้
เจ้า ก็จะมีก๋านรายงานหื้อตวยเนาะ ก็
เจ้า
ประเดี๋ยว เจ้า สินค้าเกษตรก็ต้องมีความปลอดภัยเนาะ เฮาก็ถ้ามีใบรายงาน ใบรับรองตรงนี้ เฮาก็สามารถจะปลูกพืชอะหยังก็ได้เนาะ ในพื้นที่ตรงนี้ แล้วก็ผลผลิตนั้นมีความปลอดภัย ผู้บริโภคก็มั่นใจในการจะซื้อสินค้าเกษตรเฮาตวยเนาะ เฮาไปได้ขายครัวกั๋นนั่นเองเจ้า ก็ถือว่าเป๋นหัวใจ๋สำคัญเลยนะเจ้า เพื่อคำแนะนำสำหรับเกษตรกรเฮาต้องไปฮับบริการตี้ห้องปฏิบัติการกลางคณะเกษตรมหาวิทยาลัยเจียงใหม่เจ้า มีกระบวนการขั้นตอนอะหยังจะใดแถม หรือว่ามีกำแนะนำเพิ่มเติมจะใดก่อนจะไปฮับบริการนะเจ้า
ก็ถ้าจะมาส่งตั๋วอย่าง คือแล็บของเราสามารถส่งตั๋วอย่างมาทางไปรษณีย์ก็ได้เจ้า หรือว่าจะส่งตั๋วอย่างด้วยตนเองก็ได้ค่ะ ถ้าเกิดมาด้วยตนเองก็คือมาได้เลยเจ้า ตี้คณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนาะ มาตี้อาคารเฉลิมพระเกียรติชั้น 2 เจ้า ขึ้นมาแล้วก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือเจ้า ก็จะเจอโต๊ะรับตั๋วอย่างได้เลยเจ้า แล้วเดี๋ยวก็จะเจ้าหน้าที่นักวิทย์ของเฮาเนี่ยเจ้า เข้าไปสอบถาม ติดต่อสอบถามเจ้า แต่ถ้าเกิดเป๋นส่งทางไปรษณีย์นะเจ้า ก็สามารถโทรมาก่อนก็ได้เจ้า โทรมาสอบถามตี้อยู่อะหยังก่อนก็ได้เจ้า
เจ้า อันนี้ก็มีก๋านหื้อบริการเนาะ หื้อเกษตรกร บางทีบางท่านก็อยู่ไก๋เนาะ มาบ่สะดวก
แม่นเจ้า
เจ้า อาจจะโทรมาก่อนเนาะ ว่าจะต้องเยียะจาใด เจ้า เก็บตั๋วอย่างดิน น้ำ ปุ๋ยจาใดเนาะ ตั๋วอย่างพืชตี้จะมาวิเคราะห์สารสำคัญ จะต้องเยียะจาใดพ่องเนี่ยนะเจ้า สามารถจะสอบถามกั๋นได้ แล้วหันว่ามีก๋านหื้อบริการเรื่องของก๋านอบรมตวย เป๋นจาใดเจ้า ตี้นี่หื้อบริการจาใดพ่อง
ในเรื่องของการอบรมในที่นี้ก็คือแล้วแต่หน่วยงานหรือแล้วแต่ผู้ประกอบการเนี่ยเจ้า ว่าเปิ้นอยากหื้อเฮาจัดอบรมในส่วนของเรื่องอะไร เรื่องไหน สนใจเรื่องไหนเนี่ยเจ้า เฮาก็จะมีทีมวิทยากรก็ภายในคณะเนี่ยเจ้า ก็จะไปจัดอบรมหื้อได้เนี่ยเจ้า ว่าจะเป๋นก๋านปลูกพืชก็ได้ ก๋านดูแลรักษาผลิตผลเนี่ยนี่ก็ได้หมดเจ้า แล้วแต่ว่าทางหน่วยงานหรือว่าเกษตรกรสนใจในเรื่องไหนเจ้า
เจ้า เจ้าที่ผ่านมามีการอบรมเรื่องอะหยังพ่องกับเจ้าคุณทันชนกเจ้า ที่เปิ้นสนใจ
ที่ผ่านมามีการอบรมเรื่องอะไรอย่างของเจ้า ก็จะมีเรื่องการทำเกษตรอินทรีย์เจ้าที่จะฮอตฮิตเนาะที่เป็นที่ก็ท้องว่าอย่างที่เกษตรกรจะชอบเนาะช่วงนี้เป็นซ้อเป็นอย่างเป็นเทรนด์นั่นก็เจ้าการปลูกผัก อินทรีย์เนาะเจ้าปลอดภัยผักปลอดภัยเนาะเจ้าแล้วก็จะมีในเรื่องของกาแฟ
อืม
เจ้ากาแฟกันกาแฟต่างๆ แล้วก็จะมีเกี่ยวกับในด้านของเมล็ดพันธุ์ ก็จะมีจากเมล็ดพันธุ์ข้าวเมล็ดพันธุ์ต่างๆก็จะมีในการอบรมแต่ว่าก็ต้องมาดูในรายละเอียดที่กันว่าอยากจะให้เราเนี่ยมุ่งเน้นไปในด้านไหนของเมล็ดพันธุ์หรือว่าหัวข้อต่างๆที่สนใจนะเจ้า
เจ้า อันนี้เกษตรกรต้องรวมกลุ่มกันมาอีกค่ะเจ้า
แม่นเจ้าต้องรวมกลุ่มกันมาหรือว่ามีหน่วยงานอะไรอย่างที่สนใจอยากจะนำไปจัดเพื่อภายในหมู่บ้านในเทศบาลในตำบลเนี่ยก็ได้เจ้า
เจ้าอันนี้เราก็มีทีมวิทยากรให้ความรู้อีนะเจ้าเนาะ อย่าง
เจ้าแม่นเจ้า
ช่วงนี้หลายท่านก็อาจจะปลูกผัก อันหิมหัวนะปลูกผักข้างบ้านอย่างเงี้ยนะเจ้าในช่วงที่
แม่นแม่น เจ้า
อาจจะไปทางนอกบ่ค่อยได้ทำกิจกรรมที่บ้านกันนี่นะเจ้าโดยเฉพาะเกษตรกรผู้อุ้ยแม่มอนก็มีให้มีสวนติดหิมบ้านหิมจองก็สามารถจะทำการเกษตรได้ที่มีความปลอดภัยเนาะอันนี้ก็สามารถจะ
เจ้า แม่น เจ้า
สอบถาม รายละเอียดกันได้เนาะที่ทีมงานเรา
ได้จะติดต่อมาสอบถามได้
เจ้า นอกจากนั้นนะจะมีคำแนะนำอื่นๆแห่งจะใดพ่องในการไปขอรับบริการที่ห้องปฏิบัติการกลางคณะเกษตรมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เฮาเพิ่มเติมหรือว่ามีสินค้าง่ายๆที่เกษตรกรสามารถพกพาไปใช้ได้มีอย่างพ่องที่จะแนะนำช่วงนี้เจ้า
เจ้าก็คือทางห้องปฏิบัติการกลางของเรานะเจ้าได้ผลิตเป็นชุดทดสอบดินเจ้าหรือว่า Soil Test Kit เจ้าเป็นชุดทดสอบดินง่ายๆนะเจ้าแบบรวดเร็วเจ้าก็คือเกษตรกรเนี่ยนะสามารถนำไป วิเคราะห์ทำเองได้ที่บ้านโดยที่ผลเนี่ยมันก็จะออกมาเบื้องต้นแต่ว่า ผลของดินของเราเนี่ยจะเป็นจะใดเนาะซึ่งในชุดตรวจสอบดินของเราเนี่ยก็จะประกอบด้วยชุดวัดค่าความเป็นกรดด่างของดินก็คือค่า pH เจ้าแล้วก็วัดค่าความต้องการปูนของดินแล้วก็วัดปริมาณฟอสฟอรัสในดินแล้วก็จะมีปริมาณโพแทสเซียมที่แลกเปลี่ยนได้แล้วก็อันสุดท้ายจะเป็น ชุดตรวจวัดค่าอินทรีย์วัตถุในดินหรือว่าค่า OM เจ้าก็คือถ้าสมมุติว่า ในชุดทดสอบดินเนี่ยสรุปง่ายๆก็คือจะมีทั้งหมด ห้าค่าวิเคราะห์อะค่ะ จะมีอยู่ชุดหนึ่งชุดจะมีการวิเคราะห์ได้ห้าตัวอย่างเงี้ยเจ้า
เจ้าเป็นไดพ่อง
เจ้า
ราคาเป็นจะไดเกษตรกรสามารถหาซื้อได้ก็เจ้า
ก็ ราคาจะอยู่ที่ ราคาจะอยู่ที่ 1,650 บาทเจ้า สามารถมาซื้อได้ที่ห้องแล็บได้เจ้า หรือว่าจะซื้อจัดส่งก็ได้ แต่ว่าต้องโทรมาแจ้งล่วงหน้าก่อน เพราะว่าเราจะต้องทำเตรียม เราจะเตรียมใหม่ให้เสมออย่างเงี้ยเจ้า
อืมเจ้าเป็นชุดทดสอบดินเองเนาะมีค่าวิเคราะห์หลายอย่าง
เจ้าชุดทดสอบดินเบื้องต้นเจ้ามีทั้งหมด5ค่าเจ้า
<laughs> เจ้า
ซึ่งเขาก็จะมีคู่มือ มีก็ท้องว่ามีคู่มือแล้วก็มีผลคือตัวว่าถ้าค่าเป็นแบบนี้หมายถึงจะได้ไงคะควรปรับจะได้อย่างประมาณเนี้ยเจ้ามีคำแนะนำให้ตัวเจ้าในชุดดินนี้
อืม เจ้าเปิ้นฮ้องว่าชุดทดสอบดิน
เจ้าชุดทดสอบดินเจ้า
แบบพกพาอีเนาะเจ้าเนาะ
เจ้าแม่นเจ้าแบบทดสอบเขามีเป็นกระเป๋าหิ้วเลยเจ้าเป็นกระเป๋าหิ้วไปเลยเจ้า
เจ้าอันนี้เกษตรกร
1,560 บาท
ก็สามารถจะเอาซื้อไว้ใจอันนี้ก็เหมาะเนาะสำหรับบางท่านที่บ่ค่อยมีเวลาออกมาจากบ้านนะเจ้าเตื้อไปส่งตรวจวิเคราะห์ดินก็บ่ค่อยสะดวกเนี่ยนะเจ้าถ้ามีเครื่องนี้ก็
แม่น แม่น
จะทำให้เราได้ตรวจสอบคุณภาพดินของเราได้มีความเป็นกรดเป็นด่างจะได้แล้วก็มีค่าอินทรีย์วัตถุในดินนักน้อยมะฮือไอ้นะเจ้านะ
แม่นเจ้า แม่นเจ้า
เจ้า
หนึ่งชุดนี้ก็จะทดสอบได้ประมาณ20ตัวอย่างเจ้า
เจ้าอันนี้ก็สามารถจะเอาไปประยุกต์ใช้ในการประกอบอาชีพทางด้านการเกษตรไปเดียวต้องปัญหาว่าเกษตรต้องปรับตัวเหมือนกันเนาะดินก็ต้องดีน้ำดีปุ๋ยอินทรีย์วัตถุในดินนะเจ้าก็คือมีปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก
เจ้า
ลงไปในดินนะเจ้าอันนี้เราก็สามารถที่จะ
เจ้าแม่นเจ้า
ดินดีปลูกอะไรอย่างก็งามอิลักเกษตรกรเปิ้นว่านะเจ้า
แม่นแม่นเจ้าแม่นแต่นะเจ้า
<laughs> นักวิชาการเปิ้นก็ว่าจะเยอะเนาะเจ้าเอาเบอร์โทรศัพท์ช่องทางการติดต่อทีมงานของห้องปฏิบัติการกลางคณะเกษตรมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เฮาเจ้า
เจ้าสำหรับเบอร์โทรติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะเจ้า 053-944-090 เจ้าต่อ17หรือว่า20เจ้า
แฮมกำเจ้าเบอร์โทร
เจ้า 053-944-090 ต่อ17หรือว่า20เจ้า
เจ้า
เจ้านอกจากนั้นเขายังมีพวกเขาอย่างมีเพจแฟนเพจใน Facebook โดยเจ้าก็คือพิมพ์ไปเลยเจ้าว่าห้องปฏิบัติการกลางคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เจ้าก็สามารถเสิร์ชใน Facebook ได้เจ้า
เจ้า หลายๆช่องทางนะเจ้าเนาะ
ได้หลายช่องทางเจ้าจะได้เข้าถึงง่ายเนาะ
แล้วก็ แม่นละเจ้าอันนี้สำหรับท่านผู้ฟังครอบครัวมกเกษตรกรที่อยากจะรับบริการที่ห้องปฏิบัติการกลางคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็เป็นเครือข่ายของวิทยุมกมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เฮานะเจ้าที่เอางานวิจัยเอาเทคโนโลยีความรู้ต่างๆมาเล่าสู่กันฟังครอบครัวมกเฮาทั่วประเทศนะเจ้าก็มีท่านคณบดีคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ท่าน
เจ้า เจ้า ท่านคณบดีของเฮาผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ดารุณี นาพรหมเจ้า
เจ้าผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ดารุณีนาพรหมนะเจ้าท่านก็พร้อมให้ เกษตรกรได้เข้าถึงในเรื่องการให้บริการกลางของห้องปฏิบัติการกลางคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนาะวันนี้เวลาก็เสี่ยงเห็นละขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรับชมขอบคุณคุณธัญชนกยอเสนนักวิทยาศาสตร์เกษตรห้องปฏิบัติการกลางคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ขอบคุณคุณสศรินทร์อธิมานะจ๊ะผู้ประสานงานกระเจ้าเสงเทียนเนียมทรัพย์ทีมงานสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์พร้อมเครือข่ายตึง4ภูมิภาคนำช่วงนี้จากท่านฟังไปก่อนปากกันได้นะจ๊ะห้องสนทนามก.วันการวันพัด 13:05 น.แผ่ว 13:30 น.สถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ตึง4ภูมิภาคพร้อมกันทั่วประเทศออนไลน์ทั่วโลกวันนี้ยินดีจะนักที่ติดตามสวัสดีเจ้าคุณธัญชนกยอเสนเจ้า
เจ้าสวัสดีเจ้า